ปาดโอ้ไงก็หนาผมอีกพี่น้องปาด สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Back O กันอีกแล้วนะครับเมื่อนี้ผมอยู่ตลาดพระราม 5ครับ ครับ เมื่อนี้ตลาดพระราม 5อยู่ไสแม่นบ่ครับ ตลาดพระราม 5อยู่ ถนนเส้นนครอินทร์นะครับ ถ้าใครอยากไปอยากมา ผมแนะนำให้เปิด Google Map ได้ด้วยครับเพราะว่าผมก็เปิด Google Map มาคือกันนะครับ สาเหตุที่มาตลาดพระราม 5เพราะว่า ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนะครับ ย่างไปหน้าบ้านไปหลังบ้านเขาก็มีของกินแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักนางหางหญ้ามันก็มีหลายนะครับเราสามารถเอามาประกอบอาหารกันได้นะครับแต่ขณะเดียวกันพอเรามาอยู่กรุงเทพ ของทุกอย่างเราก็ต้องซื้อกินนะครับและของ ที่มีหลายที่สุดมันก็คือตลาดสดนะครับเอาไปลองติดตามกันเบิ่งว่าตลาดพระราม 5จะมีของหยังที่น่าสนใจแน่แล้วก็มื้อนี้ผมสิได้หยังกินแน่ไปติดตามกันเลยครับ
ตัวใหญ่ เอามือไปจับปูปลา
เอา อะโวคาโดอะโวคาโด เอา101ครับ
เอาทานเลยนะ
จะทานเลยประมาณ2ลูกแล้วก็ไม่ทาน2ลูก เพื่อสุขภาพ เราต้องกินอะโวคาโดปั่น
นี่โลกว่านะพี่
เท่าไหร่ครับ
120
เอาเลย3ลูกอ่ะ
สามลูก
จัดนะ อันนี้บ่แม่นใบเตยนะครับ เป็น อาจจะเป็นต้นหอมเกาหลีนะครับ นี่เป็นอะไร ฮะ ต้นกระเทียมครับ ต้นกระเทียม เอาไปผัดใช่ไหม ผมเห็นใน YouTube เขากินกัน ผมว่ามันต้องขมแน่นอน ผมก็เลยลองซื้อไปกินเบิ่งบ่ฮู้ว่ามันสิขมบ่แต่ว่าผม ขอซื้อไปจักหน่วยเดียวก่อนได้บ่ครับ แต่ว่าเขาบ่ขายครับ เขาขายขีดละ5 บาท ผู้ชมครับ4หน่วยนี่ผมจะไหวบ่ครับ เอาลองเบิ่งนะครับ มีโคลนติดหอยด้วยครับ มีขี้ดินติดหอยน้ำครับพี่น้อง อันนี้คือขี้ดินนะครับ นี่ กินหน่วยเดียวอิ่มแล้ว เมื่อกี้ผมถามแม่ค้าว่าการเลือกปู เขาจะเบิ่งจั่งใดนะครับ แม่ค้าบอกว่าถ้าโตมีไข่ก็คือตัวเมียนะครับ ถ้าตัวผู้ มันก็จะแหลมๆหม่องนี้นะครับ แต่ผมมากิน ตัวเมียมากกว่าเพราะว่า เนื้อมันหลายแล้วก็มีไข่ให้กินนะครับ ครับ ปาดโถไงก็หนาผมอีกพี่น้องปาด ปาดยังติดอยู่เลยครับ ได้แล้วครับคุณผู้ชม ปีกไก่ ฮัลโหล เอาอะไร กวางตุ้ง ก็ปากี
โอน้ำมันบักแตงโม
โอ้น้ำมันบักแตงโม
โอน้ำมันบักส้มโอ
เอาไปมันบักสมโอ ของหลายพะโล้พี่น้อง ครับแล้วก็ของที่ได้มื้อนี้บักหลายนึงครับมีปู มีไก่ แล้วก็อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดกินเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็มีผัก ผลไม้นะครับ คอย ไปเบิ่งกันมื้อนี้ผมได้ของหลายอย่างเหลือเกินพอดีละครับอยู่ได้อีกหลายมื้อนะครับ ก็มื้อนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับใครที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับเป็นกำลังใจผมเลยนะครับขอบคุณครับ